สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีกาอัปเดตนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมาคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้เปิดตัวในฐานะนักเตะคนใหม่ของเรอัล มาดริดไปแล้วนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึง ตอนจบงานนะครับ มีรายละเอียดมากมาย ซึ่งแต่ละช่วงแต่ละโมเมนต์ถือว่าเป็น ช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ทั้งสิ้น วันนี้ครับผมจะมา ทำการ รีวิวนะครับไทม์ไลน์วินาที จังหวะ โมเมนต์ประวัติศาสตร์ ระหว่างคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้กับเรอัล มาดริดแบบละเอียดเลยนะครับ เริ่มต้นในช่วงเวลา แปดโมงครึ่งครับสำหรับวันประวัติศาสตร์ของเรอัล มาดริดแล้วก็คิลิยัน เอ็มบั๊บเป้นะครับ เอ็มบั๊บเป้เดินทางไปที่ออสปิตัลอูนิเวซิตาเรียซานิตาสลาโมราเลคา นี่เป็นโรงพยาบาลชั้นนำของกรุงมาดริดนะครับ ตั้งอยู่ย่านลาโมราเลคาซึ่งเป็นย่านผู้ดีคนมีตังเลยนะครับ แล้วก็ใกล้กับหมู่บ้านสุดหรูของนักเตะเรอัล มาดริดที่พักอาศัยกันอยู่ ย่านนั้นหลายต่อหลายคนนะครับ แล้วก็ใกล้กับสนามซ้อมบาเดเบบาสนะครับของเรอัล มาดริดเพียงแค่ แปดจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ โดยมาตรฐานที่สูงสถานที่ตั้งที่สะดวกรวดเร็วนะครับทำให้ออสปิตัลอูนิเวซิตาเรียซานิตาสเดลาโมราเลคาเนี่ย ถูกใช้เป็นโรงพยาบาลที่เรอัล มาดริดนั้นนำนักกีฬาของพวกเขาทุกๆคนนะครับมา ตรวจร่างกาย ล่าสุดก็เพิ่งจะนำนักกีฬาบาสเกตบอลมาตรวจร่างกายก่อนเข้าสู่ช่วงปรีซีซั่นไปหมาดๆและคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้ก็เข้ามาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ นอกเหนือจากการตรวจร่างกายแล้วเนี่ยนะครับทางคณะแพทย์ก็ยังมีการทำการตรวจจมูกของเอ็มบั๊บเป้ที่หักนะครับตั้งแต่วันที่ สิบ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมัน เพื่อประเมินว่า จะทำการรักษาอย่างไรจะต้องผ่าตัดหรือไม่นะครับ ก็ระหว่างที่เดินทางไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็มีทัพนักข่าวมีแฟนบอลจำนวนมากครับมาขอลายเซ็นซึ่งเอ็มบั๊บเป้ต้องบอกว่าอารมณ์ดีมากครับแจกลายเซ็นให้กับทุกคนให้มากเท่าที่จะมากได้นะครับและหนึ่งในผู้โชคดีก็คือโคเซ่ปาดิยานักข่าวจาก สำนักข่าวเดเฟนซ่าเซนตรันนะครับซึ่ง เป็นได้รับการบันทึกเอาไว้เป็นบุคคลรายแรกๆครับที่ได้รับลายเซ็นของคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้ลงบนเสื้อเรอัล มาดริดหมายเลขเก้าของเขานะครับ สำหรับ เดเฟนซ่าเซนตรันเนี่ยนะครับก็คือเว็บไซต์ข่าวที่นำเสนอเฉพาะข่าวของเรอัล มาดริดเท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นแฟนมาดริดพันธุ์แท้เลยนะครับหลังจากการตรวจร่างกายออกมาเสร็จแล้วเนี่ยคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้ก็ อยู่ในชุดสบายๆครับเสื้อโปโลสีเบจกางเกงขาสั้นสีขาวออกมาก็ยังมากระหน่ำแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆอีกชุดใหญ่เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยใครขออะไรท่านประธานให้หมดเลยนะครับ ต่อมาครับช่วง สิบ โมง เอ็มบั๊บเป้เดินทางออกจากโรงพยาบาลนะครับ มุ่งหน้าไปยังซิวดาดเดปอร์ติวาเบลเดเบบาสหรือว่าสนามซ้อมคอมเพล็กซ์นะครับสุดอลังการของเรอัลมาดริดที่อยู่ห่างออกไปประมาณ แปดจุดสี่ กิโลเมตร เดินทางประมาณ สิบ นาที เพื่อเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดซึ่งที่ตรงนั้นมีฟลอเรนติโน เปเรซรออยู่แล้วครับ สิบโมงครึ่งนะครับโดยประมาณเคีลิยัน เอ็มบั๊บเป้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะคนใหม่ของเรอัลมาดริดกับฟลอเรนติโน เปเรซสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า หรือว่า ห้า ปีนะครับ จากนั้นเอ็มบั๊บเป้ได้โพสต์นะครับ ถ้าถ่ายรูปกับทางด้านของฟลอเรนติโน เปเรซพร้อมกับถือเสื้อหมายเลขเก้าซึ่งจะเป็นหมายเลขประจำของเขากับเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้นะครับฟลอเรนติโน เปเรซเนี่ยก็ได้มีการมอบโมเดลนะครับของสนามซานติเอโกเบร์นาเบวแห่งใหม่ให้กับทางด้านเอ็มบั๊บเป้เป็นที่ระลึกพร้อมกับนำชมถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ถ้วยแชมป์รายการสำคัญสำคัญที่เรอัลมาดริดคว้ามาได้ ซึ่งทั้งหมดเป็นใบจริงนะครับใบจริงเนี่ยจะถูกเก็บไว้ที่ห้องทำงานของฟลอเรนติโน เปเรซในเบลเดเบบาสซึ่งในช่วงเวลาที่ฟลอเรนติโน เปเรซพาเอ็มบั๊บเป้เดินชม ถ้วยความสำเร็จของมาดริดเนี่ยก็จะมีช่างภาพเก็บภาพในทุกอิริยาบถเลย ขณะที่ในโซเชียลนะครับนักเตะมาดริดหลายๆคนก็ทยอยนะครับทวีตข้อความนะครับต้อนรับเอ็มบั๊บเป้และหนึ่งในนั้นก็คือโรดริโก โกเอสนะครับซึ่งถูกมองว่าเป็นนักเตะที่น่าจะได้รับผลกระทบที่สุดจากการมาของเอ็มบั๊บเป้เนี่ยก็ได้มีการรีทวีตนะครับโพสต์นะครับจากทาง X ของสโมสรเรอัลมาดริดที่เป็นภาพอ ของฟลอเรนติโน เปเรซร่วมกับคีลิยัน เอ็มบั๊บเป้พร้อมกับเขียนข้อความว่า Bienvenido al Club más grande del mundo ก็คือยินดีต้อนรับสู่สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็แท็กไปยังคีลิยัน เอ็มบั๊บเป้ด้วยนะครับตัดภาพกลับมาที่สนามซานติเอโกเบร์นาเบวที่เพิ่ง renovate เสร็จสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมีแฟนบอลเข้ามาเต็มความจุ แปดหมื่นห้าพัน คนนะครับโดยตั๋วเข้าชมงานเปิดตัวของคีลิยัน เอ็มบั๊บเป้เนี่ยนะครับทางสโมสรได้มีการแจกให้กับแฟนบอลแบบฟรีๆนะครับแต่ทว่าก็มีการเรียงลำดับก่อนหลังโดยให้สิทธิ์โซซิโอที่ถือตั๋วปีเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่ได้จองก่อนโดยแต่ละคนเนี่ยจะได้สิทธิ์จองคนละสี่ใบนะครับจากนั้นค่อยมาถึงคิวของโซซิโอที่ไม่ได้ถือตั๋วปีมาถึงกลุ่มที่ถือตั๋วปีแต่ไม่ได้เป็นโซซิโอและก็กลุ่มแฟนบอลทั่วไปซึ่งท้ายที่สุดแล้วตั๋วไม่พอต่อความต้องการของแฟนบอลนะครับจนมีกลุ่มหัวหมอที่ไปกว้านเอาตั๋วเข้าชมพิธีเปิดตัวเอ็มบั๊บเป้เนี่ยมาขายหน้างานครับปรากฏว่าบางรายนะครับต้องซื้อตั๋วเนี่ยนะครับเข้าชมถึงใบละหนึ่งร้อยยูโรหรือประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับถือว่าแพงสุดๆไปเลยแพงกว่าตั๋วก็ชมเกมการแข่งขันบางนัดด้วยซ้ำไปนะครับ นอกจากแฟนบอลทั่วไปที่เข้ามาเต็มความจุแล้วนะครับช่วงใกล้ๆเที่ยงเนี่ยนะครับ จากภาพการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะจับไปเห็นครอบครัวและก็ญาติของคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้ก็เดินทางมาถึงสนามซานติอาโกเบร์นาเบวแล้วนะครับ ส่วนแขก วี ไอ พี ของเรอัลมาดริดก็เดินทางกันมานะครับเช่นเดียวกันซึ่งที่นั่งของแขกเนี่ยก็จัดให้อยู่ด้านหน้าของเวทีซึ่งตั้งอยู่ทางอัฒจันทร์ฝั่งทิศใต้นะครับแขก วี ไอ พี ก็มีทั้งบรรดาตำนานนะครับอดีตนักเตะของสโมสรหลายๆคนเช่นราอูล กอนซาเลส ซานติเอโกโซลาลี อามาโร อาร์เบลัวนะครับซึ่งปัจจุบันก็ทำงานให้กับสโมสรอยู่นะครับช่วง สิบเอ็ดโมงเศษๆครับคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้เดินทางมาถึงซานติอาโกเบร์นาเบวจากนั้นนะครับก็เปลี่ยนจากชุดสูทมาใส่ชุดแข่งของเรอัลมาดริดเพื่อถ่ายรูป เวลาเที่ยงตรงครับฟลอเรนติโน่ เปเรซเดินลงสู่สนามซานติอาโกเบร์นาเบวพร้อมกับปีรีประธานกิตติมศักดิ์และที่ขาดไม่ได้ก็คือซินดีนซีดานนะครับท่ามกลางเสียงปรบมืออันกึกก้องของแฟนบอลภายในเบร์นาเบวจากนั้นก็มีการบรรเลงเพลงเนสซุมดอร์มานะครับซึ่งเป็นท่อนอาเรียองค์ที่สามนะครับเป็นองค์สุดท้ายของละครโอเปร่าภาษาอิตาเลียนนะครับเรื่องตูรันโดนะครับผลงานชิ้นสุดท้ายของจาโกโม ปุชชินีนะครับเพลงนี้เป็นเพลงประจำของเรอัลมาดริดนะครับที่ใช้ในการเปิดนะครับขับกล่อมแฟนๆก่อนเกมการแข่งขันทุกๆครั้งภายในซานติอาโกเบร์นาเบวนะครับ ก่อนที่จะมีการแต่งเพลงอาล่ามาดริดอีนาดามัสเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ใช้ประจำในปี สองพันสิบสี่ โดยเป็นการแต่งเนื่องในโอกาสที่ทีมนั้นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนสมัยที่สิบหรือว่าลาเดซิมานั่นเองนะครับ ระหว่างที่เนซุมดอร์มานะครับซึ่งเป็นภาษาอิตาเลียนแปลว่าไม่ยอมหลับไหลนะครับ ขับกล่อมแฟนๆ scoreboard ขนาด สามร้อยหกสิบ องศาของเรอัลมาดริดเนี่ยก็เปิดภาพวิดีโอการแข่งขันภาพความสำเร็จของเรอัลมาดริดนะครับตัดสลับกับคลิปวิดีโอนะครับการเล่นของคีลิยัน เอ็มบั๊บเป้ตั้งแต่วัยเด็กภาพบรรยากาศสดๆในสนามนะครับ หลังจากเพลงจบลงฟลอเรนติโน่ เปเรซก็ขึ้นกล่าวบนเวทีนะครับ เปเรซก็กล่าวบอกยินดีต้อนรับสู่เหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับแต่ก่อนอื่น ผมขอแสดงความยินดีกับทีมชาติสเปนที่คว้าแชมป์ยูโรสมัยที่สี่และก็ไม่เพียงแค่ความสำเร็จเท่านั้นแต่ยังหมายถึงสไตล์และแนวทางในการเล่นที่คว้าความสำเร็จมาได้ด้วยนะครับก็เรียกเสียงปรบมือจากแฟนๆได้อย่างกึกก้องนะครับจากนั้นเปเรสก็ได้พูดถึงซานติอาโกเบร์นาเบวนะครับว่าได้มีการ renovate ครั้งใหญ่เสร็จสมบูรณ์และก็ยกให้เป็นมหาวิหารลูกหนังโลกนะครับ และก็ตอกย้ำให้แฟนๆมาดริดได้เห็นว่า มาดริดนั้นไม่เคยหยุดที่จะสร้างตำนานบทใหม่ๆเกิดให้เกิดขึ้นเลยนะครับนอกจากตัวสนามแล้วก็ยังว่ากันถึงเรื่องของตัวผู้เล่นที่เป็นตำนานจากนั้นก็นำเข้าสู่การแนะนำซินดีนซีดานนะครับโดยยกให้เป็น legend ของสโมสรตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะนะครับกับลูกวอลเลย์สุดคลาสสิกที่พามาดริดคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่เก้าที่แฮมเดนพาร์คคว้าบัลลงดอร์ก่อนที่จะก้าวเป็นเทรนเนอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริดนะครับ หลังจากการแนะนำจบลงทางด้านของซีดานก็เดินขึ้นเวที เปเรสกล่าวต่อครับซิซูอันเป็นที่รัก สิ่งนี้สำคัญมากเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยคุณนำเด็กน้อยคนหนึ่งครับมาซ้อมฟุตบอลกับเราที่นี่ และมาวันนี้เราต้อนรับเขาอีกครั้งหนึ่ง คิลิยัน เอ็มบั๊บเป้ครับ พอสิ้นคำว่าคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้นะครับ เอ็มบั๊บเป้ก็เดินลงสู่สนามท่ามกลางเสียงปรบมืออย่างกึกก้องนะครับไปทั่วทั้งซานติเอโกเบร์นาบิว เอ็มบั๊บเป้ก็ยกมือนะครับขอบคุณแฟนๆปรบมือให้กับแฟนๆนะครับก่อนที่จะเดินไปตามพรมสีฟ้าทอดยาวสู่เวทีใหญ่ทางอัฒจันทร์ฝั่งทิศใต้เมื่อขึ้นเวทีเอ็มบั๊บเป้ก็สวมกอดกับทางด้านของเปเรสนะครับปีรี่ประธานกิตติมศักดิ์และก็ซีดานจากนั้นเปเรสก็กล่าวต่อนะครับก็ชื่นชมคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้ก่อนที่จะจบด้วยประโยคที่ว่าคิลิยัน Bienvenido a tu casa Bienvenido al Real Madrid คิลิยันยินดีต้อนรับสู่บ้านของคุณยินดีต้อนรับสู่เรอัล มาดริดนะครับจากนั้นก็ถึงคิวของเอ็มบั๊บเป้กล่าวซึ่งเขากล่าวเป็นภาษาสเปนได้อย่างคล่องแคล่วมากๆครับเอาด้วยสวัสดีทุกๆคนผมพยายามที่จะพูดเป็นภาษาสเปนนะว้าวนี่มันเหลือเชื่อมากที่ได้มาอยู่ที่ตรงนี้ผมฝันมาตลอดหลายปีที่จะได้เล่นให้กับเรอัล มาดริดนะครับเราผ่านสิ่งต่างๆมามากมายนอกจากนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณฟลอเรนติโน่ เปเรสด้วยนะครับท่านประธานที่เชื่อมั่นในตัวผมตั้งแต่วันแรกเราผ่าแล้วก็ขอบคุณคณะทำงานที่ทำงานกันอย่างหนักในการพาตัวผมมาที่นี่ซึ่งผมรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับผมได้เห็นครอบครัวของตัวเองทุกคนนั่งตรงนี้ได้เห็นแม่ของผมร้องไห้จากนั้นเอ็มบั๊บเป้ก็จุมพิตไปที่ตราสโมสรแล้วก็บอกว่านี่คือวันที่เหลือเชื่อนะครับตั้งแต่ผมเป็นเด็กที่มีเพียงแค่ความฝันและการได้มาที่นี่นั้นมีความหมายกับผมอย่างมากขอบคุณมาดริดริสต้าทุกๆคน เนื่องจากทุกคุณทุกคนได้มอบความรักให้กับผมมาอย่างยาวนานหลายปีซึ่งสิ่งนี้มันส่งตรงมาถึงหัวใจของผม แล้วก็ เขาบอกว่าเขามีอีกหนึ่งความฝันนั่นก็คือเขาจะเดินตามรอยประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของสโมสรแห่งนี้และจะทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อสโมสรแห่งนี้และตราสัญลักษณ์นี้ นอกจากนี้เอ็มบั๊บเป้ก็ยังบอกว่าผมมีข้อความส่งถึงเด็กๆทุกๆคนนะครับผมเองก็เคยเป็นเด็กนะครับและก็อยากจะบอกว่าด้วย passion ด้วยความฝันเนี่ยนะครับพวกคุณสามารถที่จะนำมันพาไปสู่สิ่งที่พวกคุณต้องการได้ผมมีความภาคภูมิใจที่ทำให้ฝันของผมเป็นจริง และได้เป็นนักเตะของสโมสรที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเอาละ ตอนนี้ผมมีอีกเรื่องที่จะขอให้ทุกๆคนทำตาม นับ หนึ่ง สอง สาม และพร้อมๆกันนะครับ Uno dos tres Hala Madrid จบลงอย่างสวยงามครับวันประวัติศาสตร์ระหว่างคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้กับเรอัล มาดริดครับ